ตรงนี้ต้องใส่เขาเรียกว่าอะไรต้อง ต้องใช้ การลองผิดลองถูก เยอะหน่อยนะคะต้องใช้การลองผิดลองถูกเยอะหน่อยอ่ะทีนี้ สมมุติว่าเราลองผิดลองถูกมาแล้วนะคะอ่ะก็จะได้คำตอบแบบนี้นะก็จะใส่วงเล็บไปอย่างนี้นะคะ เพราะวงเล็บมันก็อาจจะซับซ้อนหน่อยเราก็อาจจะต้องคิดนานหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อประหยัดเวลาครูก็ บอกไปเลยแล้วกันนะคะ เพราะเวลาออกข้อสอบก็ไม่น่าออกแบบนี้หรอก แบบนี้นะคะแล้วก็ บวกกับยี่สิบเก้านะคะแล้วก็ลบกับแล้วก็ใส่วงเล็บตรงนี้อีกที่หนึ่งนะคะเอามาดูนะคะว่ามันจะได้ลบสามสิบห้าจริงไหมนะคะ อ่ะวงเล็บที่หนึ่ง สามสิบลบสิบสองได้เท่าไหร่คะ
สิบแปดค่ะ
ได้สิบแปด สิบแปดไปคูณกับลบสามได้เท่าไหร่คะ
ห้าสิบลบห้าสิบสี่ค่ะ
ได้ติดลบ ห้าสิบ
ห้าสิบสี่
สี่นะคะอันนี้คือในวงเล็บแรกนะคะเราได้มาหมดแล้ว บวกยี่สิบเก้าก็เหมือนเดิมแล้วก็ลบกับห้าสิบหารห้าได้เท่าไหร่คะ
ได้สิบค่ะ
ได้สิบนะคะอ่ะทีนี้ ทีมลบมีแต้มอยู่เท่าไหร่ ทีมบวกมีแต้มอยู่เท่าไหร่
เทียมบวกมีแต้มอยู่ยี่สิบเก้าค่ะ
ทีมบวกมีแต้มอยู่ยี่สิบเก้าทีมลบมีแต้มอยู่เท่าไหร่คะ
หกสิบสี่
หกสิบสี่
หกสิบสี่ค่ะ
หกสิบสี่นะคะใครมีแต้มเยอะกว่า
ลบค่ะ
ลบ
เรามีแต้มเยอะกว่าค่ะ
ลบมีแต้มเยอะกว่าอยู่เท่าไหร่คะ
สามสิบห้าแต้มค่ะ
สามสิบห้าแต้มเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นก็ได้คำตอบตามที่เขาให้มาเลยเพราะฉะนั้นก็คือวิธีนี้แหละนะคะใส่วงเล็บตามนี้ได้เลยนะ ต่อไปข้อที่สองนะคะจงใส่วงเล็บ แสดงลำดับการคำนวณเหมือนเดิมเลยใส่วงเล็บแต่ว่าตอนนี้ให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับลบสิบสองนะคะ ซึ่งถ้าเราไปลองผิดลองถูกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้คำตอบแบบนี้นะ ไปลองผิดลองถูกมาเรียบร้อยแล้วก็ได้คำตอบแบบนี้ ใส่วงเล็บค่ะ จะได้แบบนี้นะคะวงเล็บมันอาจจะซับซ้อนหน่อย อันนี้หลังจากที่แบบลองผิดลองถูกมานะคะลองผิดลองถูกมาแล้ว มาลองดูซิว่าจะได้ ผลลัพธ์เท่ากับลบสิบสองจริงหรือไม่นะคะนักเรียนสังเกตว่าตัวเลขเหมือนเดิมนะคะเครื่องหมายเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราแค่ใส่วงเล็บเข้าไปแทนว่าเราจะต้องทำตรงไหนก่อนตรงไหนหลังนะ เอ่อวงเล็บแรกค่ะ วงเล็บที่หนึ่ง สิบเจ็ดลบสิบห้าได้เท่าไหร่คะ
ติดลบแปดค่ะ
ได้ติดลบแปดค่ะ
ได้ติดลบแปดเนาะติดลบแปดนะคะ แล้วก็คูณกับในปีกกาสองบวกสิบสามได้เท่าไหร่คะ
สิบห้าค่ะ
สิบห้า
สิบห้าหารห้าค่ะ
สามค่ะ
ได้สามอันนี้คือวงเล็บข้างหน้านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไปบวกกับข้างนอกวงเล็บก็คือเลขสิบสองนั่นเอง จากนั้นลบแปดคูณสามค่ะ
ติดลบยี่สิบสี่ค่ะ
ก็จะได้ติดลบยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็บวกสิบสองซึ่งใครมีแต้มเยอะกว่า มีแต้มเยอะกว่าอยู่เท่าไหร่
ทีมลบมีแต้มเยอะกว่าสิบสองแต้มค่ะ
มีแต้มเยอะกว่าสิบสองแต้ม
ติดลบมีแต้มเยอะกว่าอยู่ทั้งหมดสิบสองแต้มนะคะ
เป็น สองค่ะ
เห็นไหมคะ ได้ผลลัพธ์เท่ากันพอดีเลยนะคะ ก็ตอบเท่านี้นะ ใส่วงเล็บแบบนี้นะคะ ต่อไป